สวัสดีค่ะ รายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น วันนี้เราจะฝึกเขียนโปรแกรม Scratch กันค่ะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย Scratch เรามีเครื่องมือสำหรับเขียนโปรแกรมมากมาย โปรแกรม Scratch ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่สามารถนำมาฝึกเขียนโปรแกรมได้โดยง่าย โดยการออกแบบอัลกอริทึมก่อนนะคะ และนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาวางเพื่อให้โปรแกรมทำงานค่ะ เราสามารถฝึกเขียนโปรแกรมบน Scratch ได้บนเว็บไซต์นะคะ ในรูปแบบออนไลน์ ได้ที่ scratch dot mit dot edu ไปฝึกเขียนโปรแกรมกันค่ะ เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ นักเรียนเข้าเว็บไซต์ Google ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า Scratch ค้นหาค่ะ เจอเว็บไซต์แรกนะคะ scratch dot mit dot edu คลิกเลยค่ะ กรณีที่นักเรียนจะเขียน Scratch กับมือถือ นักเรียนอย่าลืมตั้งค่าตามคลิปที่คุณครูแนบไปนะคะ ถ้านักเรียนใช้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือแม้แต่ iPad นะคะ นักเรียนสามารถคลิก Start Creating ได้เลยค่ะ รอสักครู่จะค่ะ จะเข้าสู่หน้าของโปรแกรม Scratch นะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ ด้านล่างกรอบสีเขียวเป็นวิดีโอแนะนำนะคะ นักเรียนกดปิดได้เลยนะคะ ถ้าของนักเรียนยังเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่ คุณครูแนะนำให้นักเรียนคลิกเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ตรงรูปโลกค่ะ ที่มุมบนซ้ายมือค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ จะเจอไทยอยู่ค่อนบนนิดนึงนิดนึงนะคะ นักเรียนคลิกเลยค่ะ และเมนูของเราจะเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยค่ะ วันนี้ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนทำภาพเคลื่อนไหวค่ะ จะให้ตัวละครหรือสไปซ์ของเราเคลื่อนไหวโดยการสร้างฉากเต้นรำนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกก่อนนักเรียนเปลี่ยนพื้นหลังฉากหรือเวทีก่อนนะคะ มุมล่างขวามือค่ะ เป็นเลือกฉากพื้นหลังคลิกเลยค่ะ นักเรียนเลือกฉากได้ตามใจชอบนะคะ ตรงนี้คุณครูเลือกมาเป็นหิมะนะคะ แต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนใจนักเรียนสามารถคลิกซ้ำเข้าไปแล้วก็เลือกตัวอื่นมาได้นะคะ นักเรียนจะเลือกฉากไหนก็ได้ค่ะ คุณครูขอเลือก ที่ฮอนะคะอ่าสักครู่ค่ะ ตอนนี้ตัวละครของเราหรือว่า sprite ของเราก็คือแมวนะคะ คุณครูจะไม่ใช้แมวค่ะ เพราะว่าแมวเราจะมี costume ให้ไม่กี่แบบเองนะคะ โอเค คุณครูกดลบนะคะ ที่ถังขยะนะคะ โอเค จากนั้นนักเรียนนะคะ เลือก sprite ขึ้นมาใหม่ค่ะ คลิกที่มุมล่างขวามือเป็นรูปแมวนะคะ คลิกเลยค่ะ คุณครูแนะนำให้นักเรียนใช้ในหมวดเต้นรำนะคะ เพราะหมวดเต้นรำเราจะมี costume ให้ตัวละครแต่ละตัวหลายแบบมากนะคะ โอเค คุณครูขอเลือกเลือกแชมป์เก้าเก้านะคะ อ่าสักครู่อ่าได้แล้วค่ะ ตอนนี้ตัวละครของคุณครูคือตัวนี้นะคะ เราไปดูค่ะ เรามี costume หลายตัวจริงไหม โอเค นักเรียนคลิกมาที่มุมละมุมบน ซ้ายมือนะคะ ที่คำว่า costume นี่ไงคะ costume ของนักเรียนนะคะ ของคุณครูมีเจ็ด costume นะคะ มีเจ็ดท่านั่นเอง ถ้านักเรียนเลือกตัวละครตัวอื่นก็จะได้ท่าที่แตกต่างกันนะจำนวนไม่เท่ากันนะคะ โอเค เรามาเขียนให้ตัวละครเขาเต้นรำกันได้ค่ะ ไม่ยากค่ะ เราจะให้เขาเต้นเมื่อคลิกธงเขียวนะคะ ไปที่กลุ่มเหตุการณ์ค่ะ คลิกเมื่อธงเขียวคลิก เมื่อคลิกธงเขียวมาเลยนะคะ จากนั้นเราจะให้เขาเต้นนะคะ โดยเต้นตลอดเวลาค่ะ ไปปุ่มควบคุมนะคะ เลือกวนซ้ำมาเลยค่ะ วนซ้ำตลอด เราให้เขาทำอะไร เราไปเปลี่ยนรูปลักษณ์ค่ะ รูปลักษณ์ในที่นี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน costume นั่นเอง เมื่อสักครู่ของคุณครูมีเจ็ด costume ของนักเรียนมีกี่กี่ costume คะ เราจะเลือกชุดถัดไปมาใส่ค่ะ ชุดถัดไปหมายถึงว่า costume จะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ตามเจ็ดชุดของคุณครูเมื่อกี้ ถ้าของนักเรียนมีสิบกว่าชุดก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ลอง test ดูค่ะ คลิกธงเขียวค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้ sprite ของเราเต้นแล้วค่ะ แต่ว่าเต้นเร็วมาก แก้ปัญหาด้วยการคลิกปุ่มควบคุมค่ะ รอหนึ่งวินาทีนะคะ นักเรียนคลิกธงเขียวดูค่ะ อ่ารอหนึ่งวินาทีแต่เขาจะเต้นช้าไปนะคะ คุณครูขอคลิกหยุดสีแดงก่อนนะคะ คุณครูจะเปลี่ยนจากหนึ่งวินาทีเป็น ศูนย์จุดสาม วินาที ดูสิคะว่าตัวละครหรือ sprite ของเราเต้นโอเคอ่าเร็วขึ้นแล้วค่ะ เร็วขึ้นนะคะ คุณครูขอเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วกันนะคะ โอเค โอเคค่ะ ของครู สองจุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง พอดีค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะใส่เสียงดนตรีให้กับตัวละครของเรานะคะ ใส่ตลอดค่ะ และให้เล่นเมื่อคลิกธงเขียวเหมือนกัน ไปเหตุการณ์ค่ะ เมื่อคลิกธงเขียวเหมือนกันนะคะ ให้มีเสียงวนตลอดเวลา นักเรียนคลิกวนซ้ำตลอดเวลามาใส่เลยนะคะ จากนั้นไปเสียงค่ะ ไปเสียงนะคะ เล่นเสียงแดนนะคะ เซเลเบตจนจบนะคะ โอเค อันนี้นะคะ นักเรียนคะ ตัวละครหรือ sprite แต่ละตัวอาจจะมีเสียงที่แตกต่างกันนะคะ ถ้านักเรียนใช้โน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์หรือ iPad เสียงก็จะออกมาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะต้องเปิดลำโพงก่อนนะคะ โอเค อ่าของคุณครูนะคะ มีเต้นแล้วก็เสียงดนตรีมาแล้วด้วยนะคะ ของเด็กๆ มีเสียงมาหรือยังคะอ่าโอเค ตอนนี้นะคะสไปซ์ของเราเต้นแดนแล้วก็มีเสียงดนตรีแล้วนะคะ แต่คุณครูไม่อยากให้เขาแดนอยู่ที่เดียว คุณครูจะให้เขาเต้นโดยเปลี่ยนที่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมในการเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะ คลิกเหตุการณ์นะคะ เมื่อคลิกธงเขียวนะคะณตอนนี้นะคะ ตัวละครเราอยู่จุดไหน นักเรียนมาสังเกตด้านล่างนะคะ x อยู่ที่ สิบห้า y อยู่ที่ลบสี่นะคะ นักเรียนไปที่เคลื่อนไหวนะคะ ไปที่ x ลบห้า ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะคะ นักเรียนเลือกมาได้เลย เขาจะตั้งค่าตำแหน่งของเขาอัตโนมัติ แสดงว่านั่นก็หมายถึงว่าตัวละครเขาจะอยู่ตรงนี้ที่เดิมก่อน จากนั้นคุณครูจะให้เขาเปลี่ยนที่แต่ว่าเปลี่ยนแบบวนซ้ำตลอดนะคะ ไปควบคุมค่ะ วนซ้ำตลอดค่ะ จุดตำแหน่งต่อไปนะคะ คุณครูจะเลื่อนตัวละครของเรานะคะ ไปจุดมุมด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าตัวละครไปอยู่ห่างไกลจากสายตาเราตัวละครจะเล็กลง ใช่ไหมคะ โอเค เรามาตั้งค่าก่อนค่ะ เราให้เหินไปยังตำแหน่งนี้เลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้เขาจะเกิดขึ้นเองให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเราเคลื่อนเคลื่อนที่เคลื่อนตำแหน่งของสไปซ์นะคะ เกิดขึ้นให้อัตโนมัติ และรูปลักษณ์ของตัวละครก็จะเล็กลงนิดนึง นักเรียนเลือกที่รูปลักษณ์นะคะกำหนดขนาดเป็นในเมื่อตัวละครของเราอยู่ไกลตา เราต้องกำหนดให้เล็กลงนิดนึงคะคุณครูกำหนดเป็น เก้าสิบ นะคะ จากนั้นค่ะ คุณครูเลื่อนตัวละครของเรานะคะ ไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ บริเวณนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปเคลื่อนไหวค่ะ เหินนะคะ เหินไปที่ตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่เราเลื่อนไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ ไกลตาไปอีกนิดนึง คุณครูขอกำหนดขนาดให้เป็น แปดสิบ แล้วกันนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณครูก็เลื่อนกลับมาตำแหน่งบริเวณนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหินไปยังตำแหน่งที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็ตั้งค่าตัวละครใหม่ให้เป็น ตรงนี้คุณครูขอเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เท่ากับระยะแรกที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะคะ และคุณครูจะให้กลับมาตำแหน่งเดิมตรงนี้นะคะ กลับมาตำแหน่งเดิมตรงนี้นะคะ ไปเคลื่อนไหวเหมือนเดิมค่ะ เหินไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะคะ ตรงนี้ล่ะคะ ตรงนี้รูปลักษณ์แสดงว่าตัวละครของเราจะเป็นขนาดเท่าไหร่คะ ใช่ละค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม โอเค เรามาลองกันดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตัวละครเคลื่อนที่แล้วนะคะ แล้วในขณะที่เขาเคลื่อนที่ ตัวละครก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันตามที่เรากำหนดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปลองตั้งค่าโปรแกรมเขียนโปรแกรมนะคะ นักเรียนอาจจะเพิ่มบางส่วนขึ้นมา เช่น พูดทักทายก่อนที่จะแดนก่อนที่จะเต้นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกกันค่ะ สามารถเลือกฉากและตัวละครได้ตามใจชอบเลยค่ะ